สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ซี พี กลับมาพบกันอีกในรายการ ซี พี E News ฉบับ รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เพื่อนๆชาว ซี พี หลายคนคงจะมีประสบการณ์ไปร่วมในงานมหกรรมนวัตกรรมบัวบานที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ของเราจัดมาแล้ว สี่ ครั้งนะครับ และเร็วๆนี้นะครับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์เราก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการด้านต่างๆเพื่อเตรียมการสำหรับการจัดมหกรรมนวัตกรรมบัวบาน สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับและมีรายละเอียดอย่างไรวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้ชาว ซี พี ได้รู้จักในรายละเอียดนะครับคุณสมใจบุญยพงศ์ประธานคณะกรรมการประสานงานมหกรรมนวัตกรรมบัวบาน สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับคุณแดงครับขออนุญาตเรียกแดงนะฮะพวกเราอาจจะคุ้นแดงอยากให้คุณแดงได้เล่าถึงว่าทำไมเครือเนี่ยถึงต้องจัดงานมหกรรมนวัตกรรมบัวบานขึ้นมา
เริ่มต้นจากพนักงานของเราเองเนี่ยแหละค่ะที่ได้มีโอกาสเข้าไปนำเสนอใน ที่ประชุมเกษตรที่มีท่านประธานอาวุโสเนี่ย
อื มบอร์ดเกษตรครับ
เป็นประธานอยู่แล้วก็มีผู้บริหารทุกๆระดับเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนร่วมนะคะ
ครับ
ก็ได้มีการเสนอแนะนะคะว่าในเครือของเราเนี่ยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิศวกรรมทางด้าน ไอ ทีหลากหลายต่างๆเนี่ยทำไมเราน่าจะมีการจัดงานเพื่อให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาสได้มาพบปะแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะคะองค์ความรู้ต่างๆที่ในเครือของเราเนี่ยมีการสะสมมาเราก็เริ่มจากการจัดงานเล็กๆก่อนนะคะคือการประชุม
อืม
วิชาการทางด้านวิศวกรรมก็อันนั้นก็ได้รับ ผลตอบรับที่ดีมากแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีการเรียกร้องว่าเราน่าจะมีการจัดทุกๆปีก็เลยเกิดเป็นเรื่องของงานมหกรรมนวัตกรรมบัวบานวัตถุประสงค์ของงานนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราอยากจะให้มีเวทีได้นำผลงานที่โดดเด่นนะคะหรือการปรับปรุงงานต่างๆเนี่ยเข้ามา มาโชว์มาแชร์มีเวทีตรงนี้ให้อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเราก็จะเป็นเรื่องของการเชิดชูนวัตกรอันนี้ก็จะเกิดเป็นเรื่องของรางวัล
ครับ
Chairman Award อันที่สามนี่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือเป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายบุคลากรของเราด้านต่างๆให้มาพบมาเจอเพราะว่าเครือของเราก็ค่อนข้างจะมี หลากหลายกลุ่มบางทีก็รู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างบางทีเรามีบุคลากรที่มีความโดดเด่นมีเก่งทางด้านต่างๆแต่เราไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืมครับ อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะมีการเชิญพนักงานของเรานะคะที่อาจจะไม่ใช่เจ้าของผลงานต่างๆได้เข้ามาร่วมงานอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ
นวัตกรอ่า ครับ
sharing
อื
knowledge ต่างๆโดยที่ครั้งแรกเนี่ยเราก็จัดที่ประเทศไทยพอ
มครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยครั้งที่สองอะไรเนี่ยเราก็มีการขยายผลออกไป ในต่างประเทศนะในประเทศจีนประเทศเวียดนาม
อืมโอ้ครับ ครับ
ลาวเขมร อะไรเงี้ยแล้วก็เชิญเข้ามาร่วมนะคะ
ก็ชัดเจนมากนะครับแดงได้เล่าเป็นภาพยนตร์ให้เราได้เห็นนะฮะถึงที่มาที่ไป แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ แดงได้แชร์ว่า เราจัดมาสี่ครั้งแล้วผลเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
การจัดงานนวัตกรรมบัวบานในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีทั้งจำนวนผลงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อ่าฮะ
จำนวนประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยเนื่องจากการ
อืมครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะการที่คนกลับไปแล้วไปบอกต่อนะคะหรือการสร้างเครือข่ายของเราก็ดีตรงนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานของเราทุกๆกลุ่มเนี่ยเกิดมีการมีส่วนร่วมที่ที่สูงสุดที่ผ่านมาอันนี้อันนี้
อ่า อ่าฮะครับ อืม อ่าครับ ครับผมครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จต่อเนื่องกันมา
<laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกๆส่วนงานที่มีส่วนร่วมนะคะอันนี้งานนี้ก็
อ่า ครับ
ไม่ไม่สามารถจัดได้ด้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็เป็นงานของเครือจริงๆแล้วก็ผู้บริหารทุกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะ
อืม ครับ ครับ
คณะกรรมการวิชาการ
อืมครับทราบว่าเรากำลังจะเตรียมครั้งต่อไปครั้งที่ห้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ให้คุณแดงเล่าโดยสังเขปให้ชาว ซี พี ได้รับรู้กันนิด
ก็การจัดงานครั้งนี้เนื่องจากว่าก็อย่างที่ได้เรียนนะคะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ซี พี ร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากเห็นการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าทุกครั้งอาจารย์อาจเองก็ให้แนวคิดมานะคะว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน
อ่า อ๋อ อ่า อืมโอ้ครับทีนี้เห็นบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มรับผลงานแล้วใช่ไหมฮะแดง
ค่ะเราก็เริ่มตั้งแต
อ่าได้ได้บอกกล่าวตร่งนี้นิดนึงครับ
เดือน เดือนธันวาปีนี้นะคะเพื่อให้
ครับ
ทุกท่านได้มีโอกาสได้เตรียมตัวนะคะในการที่จะส่งผลงานเข้ามาแล้วก็มีแล้วก็จะไปสิ้นสุดรับใน
อ่า
ในประเทศไทยนี่ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
อ่า
สองห้าหกสาม
อ๋อ ครับตอนนี้ก็สามารถส่งหรือเข้าไปดู
เข้าไปดูได้ที่ที่ที่เว็บ
ในใน อ๋อที่เว็บของ
นะที่เว็บแล้วก็
ซี พี Inno
ซี พี อินโน เอ็กซ์โป ด อท
Expo dot net
เน็ต
นะฮะครับโอเคครับก็เพื่อนๆชาว
ค่ะ
ซี พี คงจะได้ทราบถึงรายละเอียดนะฮะตั้งแต่เรื่องความเป็นมานะครับการจัดงานในสี่ครั้งที่ผ่านมารวมทั้งงานที่จะเกิดขึ้นครั้งที่ห้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงสำคัญครับที่เพื่อนๆที่มีผลงานด้านนวัตกรรมนะครับทั้งสามด้านเนี่ยสามารถจะส่งผลงานนะครับเข้ามาได้นะฮะจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับและรายละเอียดการจัดงานจะเป็นอย่างไรนะครับเราคงจะมีโอกาสได้รับทราบจากคุณแดงนะครับที่จะมาเล่านะฮะถึงการจัดงานการเตรียมงานว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับในช่วงที่เครือพอดีครบหนึ่งร้อยปีนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณสมใจนะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆชาวซีพีไปก่อนนะครับพบกันอีกในครั้งต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมหกรรมนวัตกรรมบัวบาน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ